เอ่อ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้นได้มาเจอพี่หยกนะคะ ก็เลยอยากให้พี่หยกช่วยเล่านิดนึงนะคะว่า เอ่อ เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพที่พี่หยกมีนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในการที่พี่หยกตัดสินใจใช้ Redox นะคะ ช่วยดูแลร่างกายหรือสุขภาพตัวเองยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้อาการเราเห็นกันจะๆก็คือ
อืม จะ ๆเลยค่ะ
ลิ่มเลือดที่ออกมาจาก เอ่อ โพรงจมูกของพี่หยกนะคะ
เอาไหมใช่โพรงจมูก
ก็คือพี่หยกช่วยเล่าปัญหาตั้งแต่แรกหน่อยนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ อาการเป็นยังไงนะคะ
ได้
แล้วก็ที่ ที่พี่หยกใช้ ใช้ Redox ในจับ เอ่อ ชีวิตประจำวัน แล้วผลที่เกิดขึ้นมันประมาณไหนบ้างนะคะ
ค่ะ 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 ก็ เอ่อ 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 ตอน เคยเป็น อ่า อะไรนะคะ ความดันสูง ความดันสูง
ค่ะ
แล้วเคยล้มมา สาม ครั้ง
ค่ะ
นะ ครั้งที่ หนึ่ง ก็คือที่ เอ่อ เอ่อ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าแล้วเดินลงมา แล้วก็ล้มแบบวูบเลยนะคะ แต่มีคนมารับไว้ ทีนี้ตอนวูบมันก็ชา
อืม
ชาครึ่งซีกขวาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ล้มครั้งที่สองนะคะ เอ่อ ครั้งที่สองที่สวิส สวิตเซอร์แลนด์ ซูริกนะก็ชาครึ่ง
ค่ะ
ครึ่งซีกเหมือนกัน แต่คล้ายๆว่าหมอเขาช่วยชีวิตไว้ทัน แล้วก็คือหยอดใต้ลิ้นแล้วก็เจาะนิ้วเพื่อไม่ให้เราเดี้ยงเนาะ
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นก็คงจะอัมพฤกษ์ไปละ
ค่ะ ค่ะ
นะ แล้วก็ล้มครั้งที่สามก็คือที่บาร์เซโลนา
ค่ะ
ก็เหตุการณ์เดียวกันก็ชาแค่ซีกนี้ ต้องบอกก่อนนะชาแค่ซีกนี้เลย
อืม ก็คือปัญหาเดิมซีกขวา
แล้วหลังจากนั้นมา ใช่ หลังจากนั้นมาคือตรงเนี้ย
ค่ะ
คือพออายุเข้าห้าสิบปุ๊บเนี่ย มัน มันปวด แล้วมันงงงงงตลอดเลย
อือฮึค่ะ
พอมากินอาเซียได้แค่สองเดือนนะคะ
ค่ะ
กินอาเซียได้แค่สองเดือน
ก็คือพี่ พี่ พี่หยกดื่มอันนี้
เดือนนี้ใช่
ดื่มตัวนี้อ่าฮะดื่ม
เดือนตัวนี้ค่ะ
อาเซีย Redox นะคะ
เอ่อ เนี่ยค่ะ สองเดือน สองเดือนเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าเดือนที่สอง เอ่อ กลางดึกประมาณตีสองตีสามเนี่ย มันก็เหมือนกับมีเลือดไหลออกมาต่อนี้ แล้วเราก็มาตกกระจายเหมือนกัน
อื
นะ ไหลออกมาแล้วเราก็
ม
เอ่อ สั่งเหมือนกับอันนี้มันไหลออกมาแล้วเราก็พยายามจะนั่นออกมาเนาะ ฮึดออกมา
ค่ะค่ะ
มันเป็นเลือดสีดำนะคะ ก้อนเท่านิ้วชี้เนี่ยไหลออกมา
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดขึ้นเลยบ่อยมากเลย แทบจะว่าทุกอาทิตย์เลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยกิน Redox อาเซีย Redox มาแล้วเนี่ย เจ็ดเดือน
ก็คือวันละกี่โดสคะ
เอ่อ วันหนึ่งเนี่ย เอ่อ หกโดส
อ่า คือ หก ถ้วย
หกถ้วย
หก ถ้วย ถ้วยหนึ่งเนี่ย เอ่อ สอง ออนซ์ ออนซ์ละสามสิบ
ใช่ค่ะ
ก็ หกสิบ คูณหกสามร้อยหกสิบมิลลิลิตร
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าวันไหนเราเพลียเหนื่อยหรือเหนื่อยกับการทำงานมาก เพราะช่วงนี้นอนนอนดึกด้วยอะไรเงี้ย
อะฮะ
เราก็จะหกแก้ว
ค่ะ
แต่ไม่งั้นก็คือสอง สองเช้าสองก่อนนอน
อืม
นะ วันนี้นี่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะ วันนี้กินน้ำอาเซียตื่นเช้ามากินไปประมาณสอง สอง สองโดสนะ ก็คือสองถ้วยนะสองถ้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอาการเลือดกำเดาไหลออกข้างขวาตลอด
ค่ะ อา
ไม่เคยออกไหลข้างนี้เลย
ค่ะ
มีแต่ข้างนี้ตลอด
อ๋อคือข้างขวาคือข้างที่เราอักเสบและมีปัญหา
ข้างที่เรา ใช่ ข้างที่เราแบบว่ามัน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 ชามา
ค่ะ ค่ะ
คือ
ค่ะ
คือเชื่อว่า เชื่อว่ามันมี something ในเส้นสมองนี่มันแตก มันแตกแต่มันซิบซิบ
อา
มันไม่ถึงกับแบบ
โอเค ไม่ถึงกับขยายเยอะอาค่ะ
แตกโพละเออ ไม่ถึงกับแตกโพละ แล้วตรงนั้นเนี่ยมันสะสมแล้วเชื่อว่ามันมีเลือดคั่งอยู่
อือฮึ
ไม่อย่างนั้นมันไม่มีอย่างนี้ออกมา
อาเมื่อกี้ที่
ดูเป็นลิ่มๆนะ
พี่ พี่หยกบอกว่า สีเลือดอะ แต่ก่อนไม่ใช่สีนี้
เออไม่ใช่สีนี้ นี่มันแดงนะ สีเลือดแต่ก่อนนี้สีดำ
อาเลือดเลือดสีดีขึ้นแต่ตอนที่อักเสบมาก
สีดำตอนแรกที่ขับออกมาสีดำเลย
ๆ ก็คือสีเข้ม <sighs> โอเค
นั่นถ้ามันเป็นสีดำมันคือเลือดที่มันคั่งอยู่แล้ว
เลือดอะฮะ
มันเลยทำให้เราปวดหัวมึนงง
อา
ใช่ไหมคะ
ค่ะเลือด less oxygen จะสีเข้ม
ใช่ใช่ใช่
ออกซิเจนน้อยในอาอันนี้
เนี่ยเนี่ยพอหยก เห็นไหมฮะ มันปกติถ้าเลือดกำเดาไหลมันจะไหลตลอดเนาะแต่อันนี้กลายเป็นว่าหยก
ค่ะ อะฮะแต่นี้หยุด
หยกสั่งไอ้ลิ่มเลือดตัวนี้ออกมาปุ๊บมันหยุดเลย
อา เพราะตอนแรกหนูตก ใจเหมือนกันว่า
ค่ะ
เอาน้ำแข็งหน่อยหนึ่งก็ ก็ยังออกอยู่แต่ว่ามันไม่
ไม่มันปกติหยกรู้เลย
อา
พอมันสั่งออกมาไอ้เลือดที่มันคั่งอยู่แล้วมันสั่งมาปุ๊บมันจะหยุดเลย
ค่ะ
มันจะไม่ได้มันไม่ได้ไหลแบบเลือดกำเดาไหลแบบต่อเนื่องไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ อาๆค่ะ
มันจะมีเป็นลิ่มๆอ่ามันหยุดใช่เนี่ยค่ะเห็นไหม
พอมันหลุดออกมาปุ๊บมันก็หยุดอา โอเค แต่เหมือนกับว่าพอสีเลือดแดงขึ้นอย่างเงี้ย
เป็นริมเป็นลิ่มๆใช่
ก็คือออกซิเจนจะเยอะนะคะเม็ดเลือดแดงกลับมาแบบเหมือนมากขึ้นกว่าปกติ
ใช่ ใช่ ใช่
อะฮะ
เนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอาการที่เราเคยแบบปวดหัว ง่วงเหงาหาวนอน อ่อนเพลีย แล้วก็แบบ
อื
โฟกัสอะไรไม่ได้เนี่ย
ม
ตรงเนี้ยมัน มันหายเป็นปลิดทิ้ง แต่ก่อนนี้เส้นเลือดตรงนี้จะปูดเลยนะ
อ๋อ จะเห็นเป็นแนวเส้นเลยใช่ไหมคะ?
จะปวดเออเป็นแนวเส้นปูด ตรงนี้ไม่มีแล้ว
อ๋อคือมันยุบลง
อ่า ไม่มีแล้ว มันยุบลง
โอเคค่ะโอ้โฮ
อ่ามัน มันมี มันเหมือนกับมันมีอะไรที่มันสตั๊กอะ เขาเรียกอะไรนะ
อะฮะเข้าใจค่ะ มันแบบว่าเรา หมันให้หลอดเลือด
ตัน
โฟลว์ ขึ้น
ใช่
Artery มันแบบ มัน มันไม่มีอะไรไปกั้นอยู่ข้างใน
ใช่ แต่ที่ประทับใจมากกว่านั้นคือการขับไอ้สิ่งที่มัน
ค้างอยู่อื
ค้างอยู่ ที่มันเคยแตกแล้วมันค้างอยู่
ม ค่ะ
มันเลยทำให้เรามีปัญหาใช่ไหมคะ
ค่ะ อา
มีปัญหาเรื่องการปวดหัว
ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการ พี่หยกจะกิน
ใช่
หก ถ้วยต่อวันอาสามร้อยหกสิบ
ใช่หกถ้วยต่อวัน
มล. นะ
ใช่ใช่
ต่อวัน แต่ถ้าวันไหนไม่ค่อยมีอาการ รู้สึกตัวเองก็กินเช้า
ก็
สอง เย็น สองอา
ใช่ค่ะใช่
แล้ว แล้วเจลใช้ยังไงอะคะพี่หยก?
เจลเหรอคะ เจลก็ เจลก็แบบ ก็ ก็ใช้อยู่ทุกวันนะคะ พอเราอาบน้ำ
ค่ะ
อาบน้ำเสร็จเนี่ย
ค่ะ
นะคะ มันสุดยอดมากเลยนะคะ นี่หลอดใหม่เลยนะเนี่ย ติดตัวมา
อ เปิดหลอดเลย
เปิดหลอดเลยนะคะนี่
<chuckles> โอเคค่ะ
นี่นะคะ พอหยกอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่หยกทำก็จะอาบน้ำเช็ดตัวให้แห้งนะคะ
ค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะ
อะฮะ
แล้วก็ลูบนี้ตามนี้เลย
อะฮะ นวดให้ซึม
อืม เนื้อให้ซึม
ค่ะ
นะ แล้วก็นวดหู
ตามแนว หลังใบหู
อ่านวดใบหูนะคะแล้วก็ไอ้ที่มันที่มันสโตกตรงนี้เราก็นวดให้มันเยอะหน่อย
ขมับ อะฮะ อะฮะ
นะคะตรงนี้แล้วก็นวดที่
ค่ะ แนวต่อมน้ำเหลือง
ต่อมน้ำเหลืองทำงี้
น้ำเหลืองไทรอยด์
ทำอย่างนี้ไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะหยกนวดสามครั้ง
อ๋อ ก่อนจะใส่เสื้อผ้า
ใช่
ก็คือแบบนวดอันนี้ก่อน
ใช่
อา หลังอาบน้ำเช็ดตัวให้แห้ง
หลังอาบน้ำเช็ดตัวให้แห้งนะคะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
คือเพราะว่าเรามีปัญหาด้านนี้เยอะเราก็เน้น
อ่าใช่แล้วก็ตรงต่อมน้ำเหลืองตรงนี้นะคะ
อะฮะใต้รักแร้ ใต้ขาหนีบ
ใช่ใช่แค่นี้เอง
อะฮะ ค่ะ
ค่ะ
อา ก็คือก่อนแต่งหน้าต้องอันนี้อันดับ หนึ่งก่อน <laughs> อา
ใช่ใช่ก่อนแต่งหน้าต้องอันนี้อันดับหนึ่งก่อนลงเซรั่มก่อนลงอะไรหมดเลยค่ะ
อาทุกอย่างต้องลงรีเอ่อ Renu ยี่สิบแปดก่อน
แล้วมันจะสดชื่นใช่มันจะสดชื่นนะคะ
อะฮะ มันจะปรับผิว
เวลาเราปวดหัวปวดเมื่อยล้าอะไรตรงเนี้ยบางทีแบบว่ามันเนี่ยขนาดวันเมื่อคืนนอนไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้รีด็อกซ์ตอนเช้า
นอนหลังเที่ยงคืนใช่ไหมคะ? อา
วันนี้รีด็อกซ์สองแก้ว
Redox เช้าอีก อ
วันนี้พอืทาไอ้นี่ไปปุ๊บรู้สึกทันทีเลยว่า
ม
fresh ขึ้น
สอะฮะ ก็คือขมับ
fresh ขึ้นมาเลยทันทีนะคะ
ค่ะ
อ่า สุดยอดมากเรนูยี่สิบแปด
อืมก มันก็ไปกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น
แล้วก็อีกอันนึงก็คือตอนนี้มาใช้เทคนิคใหม่ก็คือนวด
อือ นวดมือ
ที่ฝ่ามือที่เหลือเนี่ยให้มันซึมเข้าที่ฝ่ามือ
อะฮะค่ะ ค่ะ บางคนจะไล่ตั้งแต่
อืม
ต้นขึ้นไปปลายนิ้ว
อืม อีกอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ
นะคะ มือจะนุ่มขึ้น <chuckles> หรือเปล่าคะ?
ไม่อะค่ะ คือเป็นคนเลือดจางด้วย
อ๋อ จะเห็นสีชมพูหน่อย
เลือดจาง แล้วเออตอนแต่ตอนเนี้ยมือเช้ามาเนี่ยนะคะมือแบบว่าแดง
อา อือ อา โอเค Blood flow ดีขึ้น
อ่าเรื่องอ่าบัตรโฟดีขึ้นเลือดไม่จางแล้วเพราะตอนเลือดจางเนี่ยมือชา
ค่ะ มือซีดชาโอเคค่ะ
มือซีดมือชา ตอนนี้หายแล้ว
โอ้โฮ ชนะเลิศ <chuckles> แฮปปีเลย
หายแล้วค่ะ
รู้สึกใช้ชีวิตง่ายขึ้นเลยใช่ไหมคะ ออกมาทำงานได้ปกติ
ได้ไม่ใช่ชีวิตง่ายได้ชีวิตกลับคืนมา
ได้ชีวิตกลับคืนโอ้
ค่ะ
สุดยอดมากค่ะพี่หยกขอบคุณที่แบ่งปันนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ส อา ค่ะ สวัสดีค่ะ